สิหมักหมูอันนี้คืออาหารทะเลเฮาเนาะ โหฮันนี่เอาใหญ่เลยนะ
เอ้ยจ่ายเนาะเราไม่ได้จ่าย
สบายดีสบายดีสบายดีมาทุกคนทุกคนนะสบายดีลุงป้าน้ามาทุกคนเนาะ ไม่ได้อัดคลิปลงมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดคลิป กินหมูกระทะเนาะน้องเฮาอ่ะเยอะหมูกระทะฮันนี่ว่า เยอะกินหมูกระทะไปพากันไปซื้อหมูกระทะมากินเหมาะกับบรรยากาศเนาะบรรยากาศกะอากาศหนาวนะกินหมูนั่งกินหมูกระทะแบบ ชิลๆแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวเฮาไป ซื้อหมูกระทะกันอยู่ตลาดกันเนาะระยะอันไปตลาดกับมองเฮาอยู่กะ ไกลกันเติบนะ เดี๋ยวเฮาสิไปกันก่อนเนาะเพราะว่าน้องคาอยู่ลุมแล้ว เฮาออกมาเนาะนี่กะตะเว็นก็ยังอันส่องตาเฮาอยู่นะทุกคน อันนี้คือเฮาหากะมาแต่ ซ้อมเต้น ซ้อมเต้นแล้วแล้วก็ฮันนี่ว่า ไปซื้อหมูกระทะมากินเนาะ เดี๋ยวเฮาอันไปกันก่อนนะ ไกลเติบนี่เนาะตลาด ขี่มานี่ก็เป็นวัดนะที่เขาเต็มงานเนาะค่ะ งานลอยกระทงนะทุกคนวันที่สิบเจ็ดนี้เนาะ เขาเขาเต็มงานนี่คือวัดทองสะอาด เอา ตลาดเฮาก็ฮอดแล้วมากับฮันนี่นะมันสองคน เอามาซื้อหมูกระทะ หากระชุกหมูกระทะ วงจอดรถก็ หายาก แคบคนหลายหลายคน ย่างร้านหมูกระทะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญได้เลยน้องเชิญเลย จัดเลย ร้อยห้าเก้าทุกอย่างเลยน้องจัดเลยค่ะ
เอามาเลยเอาหมูกระทะเอาบอล
เอออันนั้นหมักอันนี้ไม่หมักค่ะ
เออ อันนี้มีมักเอาตัวมักไหม
ว่าจะ ฉันโดนใจ เงียบนะคะวันเนี้ย
เงียบเหรอ
เงียบ
ทำไมเพื่อนหนูบอกว่ามาซื้อเมื่อวานน่ะ
เออเมื่อวานอ่ะคนเยอะเมื่อวานคนเยอะเนาะเมื่อวันนี้เงียบเมื่อวานอ่ะคนใช้ได้อยู่นะพี่นะ
จะหมดแล้ว จริงเหรอ คนใช้ได้ เออ คนซื้อเยอะ
ใช่คนซื้อได้อยู่เมื่อวาน
เน้นตรงนี้เนาะ
กุ้งตัวเล็กด้วยเหรอคะวันนี้จะเอากุ้งตัวเล็กมาให้
มีเอาแบบมักก็เอาแบบมีมัก
เอาตัวมักไหม
พี่อ่ะ
นี่มีครบทุกอย่างนะ อันนี้เอาไหมสัก
เฮาเน้นหมู
เนี่ยเอาเนาะ
เปิดเธอเลยแยกถุงก็ได้
เอา ค่ะ
ทำคลิปเรียวเปล่า
คลิป YouTube
เออเออ
ได้หนึ่งก็ได้
YouTube เออ มีคนดูเยอะปะเยอะอยู่ใช่ไหม
เพิ่งสร้าง
อ๋อ คนดูเยอะแหละคนนั้นสวยเนาะนะคะ
เอานี่ไหม
เหมือนพี่น้องกันเลยนะพี่น้องกันปะเออพี่น้องกันเลย
คนเล็ก
อ๋อ
คนโต
จัดเลยเนาะ
แยกไหม
แยกก็ได้เดี๋ยวใส่มาแยกได้แยกเลยค่ะหมู
เสิร์รถ
อันนี้
กระทะกันเลยพี่แวนก่อนนะ
นี่
หมูทุกขาดเลยค่ะไม่มีเนื้อ
โหฮันนี่เอาใหญ่เลยนะ
เอ้ยจ่ายเนาะเฮาไม่ได้จ่าย
อืมมื้อนี้งบเฮามีหลายนะ <laughs>
ไม่ได้เอ้ยเลี้ยงเนาะ
อันนี้
สบายนาง
สบายนาง มีครบทุกอย่างนะ โลละร้อยห้าเก้าเนาะ คุ้ม ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยบาทค่ะ
ทั้งหมดสี่ร้อยเนาะ
สี่ร้อยบาทค่ะ <laughs> มีการเอฟเบลด้วย
หลายนะเนาะสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทขอบคุณค่ะน้องคนสวยค่ะ
ไป เราได้ของเขาครบแล้วเราที่เหมือเนาะ
ค่ะ
พอละซื้อตะ
ยอดวิวเยอะๆนะคะลูก
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ดูดู
กลับก่อนเนาะเราได้ของเขาครบแล้วอืมใส่บอลลูนประมาณโลกว่าผักกันหลาย ฮันนี่เฮ็ดมัน <laughs> หมูกระทะ ตัดไปไหมเนาะคะ ตอนนี้เราก็มาฮอดห้องแล้วเดี๋ยวเราสิมาอันเตรียม เตรียมเฮ็ดหมูกระทะเราสิย่างเตาเพื่อแท็ก
คู่ใจ
เตาคู่ใจ <laughs> บ่แท็กว่า
อย่างนี้แหละฮัน
เราสิย่างเตาอันนั้นเนาะเตาถ่านเอาเนาะ
เราทานเนี่ยเฮือนเราก็มีอยู่ทานน่ะ
จั่งแซ่บ
เอามา
เดี๋ยวอันเพื่ออันแท็กไปซื้อถ่านแล้วมาดังไฟก่อนเนาะ เอาเงินนี่ จ่ายจ่ายจ่าย
ผักเนาะพี่น้อง เขาไม่ต้องซื้อเนาะเพราะว่าเขาเฮ้อเราอยู่แล้ว
อืมผักกระแถมนะโลละร้อยห้าสิบเก้าเนาะคุ้มหมดนี้ได้อยู่สี่ร้อย ถ้าจริงหลายนะทุกคนเนื้อนี่ประมาณสองโลแล้วนะอันนี้ก็ประมาณโลครึ่งอะ อันนี้ผัก น้ำจิ้มเขากระแถมมาเลยนะนี่ แล้วก็มีร้อนนำ เป็นคนที่มักผักตั้งชายเนาะเฮาสิเซอ
คนไทยเอิ้นเหรอ
คือกัน
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายเออขึ้นช่าย <laughs> เอิ้นคือกันนะคนนี้ชื่อเนาะ
อืมผักของเรา
ผักของเราแล้วก็มี วุ้นเส้น
ร้อน
เขาเอิ้นว่า
ร้อน
ร้อน
แต่เขาเอิ้นเหรอ
วุ้นเส้นคนไทยเอิ้นวุ้นเส้นลาวเอิ้นร้อน
อืม เขาเอิ้นร้อนเนาะ
<laughs> อันนี้ว่าร้อนนะ วุ้นเส้นจ้า นี่เป็นน้ำจิ้ม แล้วก็มีรสดีเนาะเขาเขาเฮอมาครบเลยนะ มีรสดีนะทีนี้เราเอาไปล้างก็เนาะล้างเราสิมักอีก แต่ว่าเขาเฮ็ดมาแล้วแต่ว่าเราก็จะเอาไปล้างเราก็จะมาหมัก
ไปเลย
นี่ล้างผักแล้วก็ อาเทคยังไปซื้อทานเนาะ ซื้อทานมาอันดังเตาถ่านนะ เอาที่ดังที่เตาถ่านมันจังหอมบรรยากาศก็คือพอดีเลยตอนนี้เป็นเวลาอยู่ห้าโมงครึ่ง ตะเว็นกะ อันก้อนเมฆก้อนเมฆบังแล้ว <laughs> เว้ามีคือ ตะเว็นก็คืออันก้อนเมฆบังแล้วตอนนี้ก็คือผมลงจะไม่ได้แสงแล้วนะทุกคน จะให้ฮันนี่อันล้างล้างผักแล้วเราก็สิมาหมักหมูเนาะ สิหมักหมูอันนี้คือ อาหารทะเลค่ะเนาะ ป้าท้องฟ้ายามแลงงามงาม สิมาอันหมักหมูนะฮันนี่หมักอ่ะเอาเซอร์อันรสดี อันนี้พอ แต่ก็มีไข่เนาะ มีเซอร์ไข่ ใส่แป้งนัวหรือว่าชูรสเนาะคนไทย พอ พอแล้ว น้ำตาล
หน่อยหนึ่งเนาะ
โอเค พอ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เราบ่ได้แม็กกี้เนาะ เราเลยใส่น้ำปลา พอ โอเค แล้วเราก็สิมาสลาวนะ
คนเนาะ
ฮันนี่บ่กล้าใช้มือเนาะ <laughs> ฮันนี่ใช้เอาโบ่งแทน สีสันก็จะเป็นประมาณนี้ เฮา เฮาเสิร์ฟไข่นี้เพื่อให้หมูมันนุ่มนะทุกคน อืม วิธีมักเขาก็ประมาณนี้แหละ แต่ละบ้านอาจสิมักมีคือกันเนาะ เฮาหามักเอาแบบนี้ เราเต็มแล้วหมดเลย
แค่นี้แหละเราก็จะนอน
แท็กยังดังไฟนะตอนนี้ เตาคู่ใจโปรแท็ก
ก็เกิดให้ตัว
แกประตู พังแล้วเอาไปซ่อมไหม
กินหมูกระทะกับพี่ไหมวันนี้ กินไหม
บ๊ายบายมันดี
นี่พี่ถามนี่กินไหมกินหมูกระทะไหมวันเนี้ย โอ้ย ถามกับเว้าน้ำเด้เด็กหน่อยนี่ขี้คุยแม่ เฮากันนั่งท่า นั่งท่าเฮออัน ไฟติดเนาะ ไฟติดแล้วเราจึงเอาหม้อกระทะมาค้าง เราก็สิกินกัน บรรยากาศตอนนี้คืองามแฮงทุกคน แบบว่า ท้องฟ้างามมาเรียโลนะ สาวผู้ไทยเห็นแล้วแบบ อดเจอไม่ได้นะ เห็นท้องฟ้างามเลยอยากถ่ายรูป ตอนนี้ก็คือท่า ท่าแตนไฟติดเนาะ เครื่องของเราอยู่เต็มแล้วนี่ค่ะสิ พากันมากินอยู่นอกมื้อนี้ ไม่ได้กินอยู่ไหนนะ
ติดแล้วให้มันลุกไว้
เอาพัดลมมาเป่าแล้วเนาะ คันเยอะมันติดไว้ คันอยู่บ้านเฮาหลายแบบนี้เขาเอ่ยว่า อันเฮ็ดบดเอ้อเนาะ เดือนสิบ เดือนสิบเอ็ดนี่ เกี่ยวข้าวแล้วนี่ เฮ็ดบดน้ำเหมาะเด้ ผู้ท้องฟ้าหลายงามงาม หมูกระทะ ป้าไฟเฮา
แห้งเลยเนาะ
ไฟคนแห้งกันเลย แม่ตายหมูกระทะ
มาเด้อ
แม่ ยายกินหมูกระทะ
เสื้อผ้าแม่แหละจะเหม็น
<laughs> เสื้อผ้าแม่นั่นแหละจะเหม็นนะคะ
เราจะได้กินมันจะได้หอม
ถ้าท้องฟ้าตอนนี้มันอันนั้นเนาะ มันจะเห็นให้หน้าเขา
ตายแล้วมันคือไผ่แห้ง
แห้งอะไรเนี่ยมันไม่ได้แห้ง
แม่มาพ่อมา
มาตา ไปเด้อทุกคน ติดสามคนเนาะ ไม่ได้กินกันสามคนเปิดพัดลมไม่ใช่คืออะไรเปิดทางเตือนกันให้ตายแล้วเนาะมัน หรือว่าฉันนั่งผิด
นั่งที่ นั่งคนบ่ เวลา
ได้อยู่เปิดแล้ว มาเด้อกินหมูกระทะเด้อ กินสามคนน่ะซื้อมาหลาย ป้าไผ่หมดกักอะไร ซื้อมาสี่ร้อย แต่พอกับแม่กินนำแต่พอกับแม่ หาร้านเนาะ ร้านเรามา
เร่ง
นาลีกินหมูกระทะไหม ไข่แห้ง
มาเด้อ
ยำเนาะ ซื้อมาบักหลายสุดท้ายกินกันแค่ สามคน เพราะว่า เฮ้ยพ่อกับแม่ไปหา ตามา ตาก็มีกินเนาะ ตาย
แต่วันนี้ตัวเพื่อตัวมันเด้อ
ตายวันนี้แล้วเนาะไฟมันแห้งโพด
ก็ยัง
กุ้งนั่นนะมีกุ้งนั่น นี่ ครับ ใช่ไหม นี่เหรอ นี่
อืม
อืมแม่มา ดีใจแล้วท่าน แม่เพิ่งมาให้
อีหลีว่าหมดมื้อที่รอคอย
แกะกุ้งก่อนนะ ฮันนี่กินหมูกระทะ มันไม่เห็นซ้ำ
อืม ดีนะมีคือตาตัวเอง
ป้ากินหมูกระทะค่ะ อืม <laughs>
คือเจ้า
นี่มึกกระดองนั่น
ป้ามันนี้กินกันสี่คน สามคน
กินกันสามคน มันไปสี่ร้อยเนาะ
โอ้ยเพิ่นเรียกเว้ย